สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับสำหรับ LINE Group Recall Course Graph Technique 2024 นะครับ เราเจอกันวันละ 10 นาที 15 นาทีเนี่ยตอบคำถามกันบ้าง เอากราฟสวยมาคุยกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นการทบทวนกันนะครับ ไม่เก่งไม่ได้หุ้นสวยให้มันรู้ไปนะครับนะเพราะฉะนั้นพยายามดูไปทุกวันนะแล้วท่านก็จะได้อะไรดีๆจากการดูทุกวัน เมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าใครตามผมมาที่ผมเขียนอยู่หน้าเพจแต่ผมจะเฉลยให้ก็ได้ครับ ว่าเนี่ยผมจะให้ดูค่าหนึ่งก็คือค่าดัชนีระวางตู้ อันนี้ค่าดัชนีระวางตู้ อันนี้นะครับเห็นไหม คือจริงๆแล้วเวลาดูกลุ่มเดินเรือต้องดูอะไรบ้างแต่ผมให้ดู point นะครับ ตอนนี้ค่าดัชนีระวางตู้มันสูงขึ้นเห็นไหมครับ ทุกๆเส้นทางเลย ตั้งแต่เดือน 1 2 3 4 5 เนี่ย 4 เดือนกำลังจะเข้าเดือนที่ 5 แล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอามาให้ดูเป็น ภาพนี้จะเห็นว่าเห็นไหมครับเนี่ยดัชนีค่าระวางตู้ อันนี้เป็นค่ารวมนะโดยรวม อันนี้สูงขึ้นทุกเส้นทางเนี่ยนะครับเนี่ยแต่ละเส้นทางเอามารวมกัน เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า point ที่ 1 ก็คือค่าดัชนีระวางตู้มันสูงขึ้นทุกๆเส้นทางติดกันมาประมาณ 4 เดือนถึง 5 เดือนแล้ว กรณีที่ 1 อันที่ 2 เวลาเราเห็นแบบนี้ในกลุ่มเดินเรือเราดูอะไรบ้าง ดัชนีระวางตู้สัมพันธ์กับอะไร เวลาเราดูในกลุ่มเดินเรือนะผมบอกเสมอเลยครับ อันที่ 1 ให้ดูก่อนว่าเรือเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ประเภทกันแน่ เราอย่าไปซื้อผิดตัวนะครับ กลุ่มเดินเรือเราดูว่า 1 เรือเทกอง อันที่ 2 เรือตู้ อันที่ 3 เรือขนส่งน้ำมัน เห็นไหมครับ มันไม่เหมือนกันนะ บางคนค่านี้ขึ้นไปซื้อหุ้นกลุ่มท่าเรืออย่างเงี้ยมันไม่ได้ถูกไหม ทีนี้ 1 เดินเรือมีกี่ประเภทนะเรือเทกองเรารู้อยู่แล้วนะก็คือไว้ส่งสินค้า commodity เอาอะไรก็ได้ คือเป็นเรือเนี่ยเอาเช่นถ่านหินเช่นเหล็กเนี่ยเทลงไปในเรือเลย อย่างเงี้ยเขาเรียกเรือเทกอง ส่วนเรือตู้เคยเห็นไหมครับ มีเรือแล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์ใส่อยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกเรือตู้อีกอันนึงก็คือเรือขนส่งน้ำมันนะครับ อันนี้จะเป็นเรือแทงเกอร์ขนส่งน้ำมัน ทีนี้เห็นไหมครับ เราแบ่งประเภทเรือให้ออก 3 เรือละ แต่ละเรือมันก็จะมีหุ้นแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะเช่นเรือเทกองเรานึกถึงอะไรอะ TTA PSL ในบ้านเรา เรือตู้เรานึกถึง RCL ในบ้านเรา เรือขนส่งน้ำมันก็จะเป็น PRM กับ AMA นะครับ เห็นไหมไม่เหมือนกันเลย แล้วแต่ละชนิดของเรือเราดูดัชนีอะไรบ้างก็ไม่เหมือนกันอีก เช่น เรือเทกองเราจะดูที่ BDI เห็นไหม เรือตู้ เราจะดูที่เนี่ย SCFI หรือ CCFI คือดัชนีค่าระวางตู้ เพราะฉะนั้นเฮ้ย BDI ขึ้นอ่ะเราซื้อผิดตัวป่ะ บางคนไปซื้อ TTA โอเคอันนี้ใช่ BDI ขึ้นซื้อ RCL อาจจะขึ้นในเชิงของ sentiment ตลาด แต่ตัวตรงๆมันคือตรงนี้เห็นไหม BDI ขึ้นไปซื้อเรือขนส่งน้ำมันได้ไหม ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย เห็นยังครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมหนึ่งเราแยกเรือให้ออก นะครับ เราแยกหุ้นที่เกี่ยวข้องให้ออก และแยกดัชนีที่เกี่ยวข้องให้ออก ทีนี้กลับมาที่ประเด็นของเราบ้าง ผมบอกว่า ค่าระวางตู้มันสูงขึ้นมา 4 เดือนแล้วนะกำลังจะเข้าเดือนที่ 5 แล้วในทุกๆเส้นทาง เพราะฉะนั้นตัวที่มีผลโดยตรงก็คือตัว RCL บอกไว้ก่อนไม่แนะนำการลงทุนนะครับ เอาข่าวเอาทฤษฎีมาเล่าให้ฟังเอากราฟมาเรียนรู้กัน นะ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะดูให้ดูกราฟ RCL มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอสวัสดีครับผมหมออั้นนะครับตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษเดือนพฤษภาคมนักเรียนเก่ามีส่วนลดนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของ YouTube นี้เช่นกันครับและเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สหลักๆอยู่ 2 คอร์สด้วยกันนะครับคอร์สแรก basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 25 สอนทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศทองคำกองทุนและก็คริปโตเน้นการกระจายความเสี่ยงนะครับ อันนี้จะเป็นการดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคมือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้ครับ เริ่มเรียนจริง 25 มิถุนายนแต่สมัครตอนนี้ท่านได้โปรโมชั่น 1 แถม 1 นะครับและราคาโปรโมชั่น 4,900 บาท 1 แถม 1 คือผมแถมคลิปของรุ่น 24 ในส่วนของเนื้อหาหลักที่ผมกำลังสอนอยู่เนี่ยผมจะลง delay ให้ประมาณ 1 สัปดาห์ไม่เกิน 2 สัปดาห์ สมัครแล้วเข้ามาเรียนไปก่อนได้เลย ถึงเวลาเรียนจริงอีก 1 รอบ วางแผนเทรดผมมีให้ทุกวันสุดสัปดาห์สอนเสร็จผมเอาลงให้เลย ถึงเวลาก็เรียนจริงและมีวางแผนเทรดอีก 1 รอบนะครับ การสอนสอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาทั้งหมด 6 สัปดาห์ครับ ดูย้อนหลังได้ 1 ปีมีการวางแผนเทรดทุกสัปดาห์ เรียนพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค ท่านจะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกนี้ก็ได้ ในระหว่างเรียนมีไลน์กลุ่มให้สอบถามได้ในขณะเรียน และเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหนครับ จะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่าไว้ส่งข่าวกันทุกวันและมีการสอนให้ทุกเดือนนะครับ เนื้อหาครับ Mindset Money Management Market Psychology งบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้นพื้นฐานแบบง่ายๆ เอาไปใช้ได้จริง Money Game Fund Flow Business Cycle หุ้น 6 ประเภท การจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch และเอา paper หุ้นสวยมาอ่านกันครับ ส่วนกราฟเทคนิคเราจะเน้นระบบ Run Trend 3 Time Frame เน้น Indicator แบบง่ายๆ ระบบ Run Trend Trend Following System กราฟแท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว Fibonacci High Volume และ Stock Scanning ที่เห็นเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ 60% เท่านั้นครับ ยังมีเนื้อหาอีก 40% ที่หมุนกันไปตามรุ่นแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน คอร์สที่ 2 ครับ Technical 102 อันนี้เริ่มเรียนวันที่ 18 มิถุนายน 2567 เริ่มเรียนทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาทีใช้เวลาเรียนทั้งหมด 10 ครั้ง 10 ชั่วโมง ดูย้อนหลังได้ 1 ปีเช่นกันนะครับ แต่ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ผมแถม Technical 101 ให้เข้ามาเรียนปรับพื้นฐานไปก่อนเช่นกัน เริ่มตั้งแต่การใช้ Trading View ตั้งค่ากราฟ Trend Following System Trend Line โซนราคา กราฟแท่งเทียน Price Pattern จุดซื้อจุดขายที่แม่นยำ Indicator ตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกครับ แล้วเรามาต่อกันที่ Technical 102 ด้วย Bollinger Band Heikin Ashi Risk Reward Ratio การแบ่งไม้ซื้อ ทฤษฎีดาว Elliott Wave Fibonacci ตั้งแต่พื้นฐานจนประยุกต์ กฎสูตรแก้ดอยและ Indicator เสริม และมีการ Recap ทบทวนให้แบบเจาะลึกอีก 4 ครั้งนะครับ อันนี้สอนอ่านกราฟเทคนิค สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกใช้ได้ทั้งหุ้น ทองคำแล้วก็คริปโตนะครับ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมหลาย ๆ ท่านในรอบ 3-4 ปีเหล่านี้นะครับ และท่านตั้งใจจริงสามารถที่จะสมัครเข้ามาเรียนได้เลยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษเดือนพฤษภาคมครับ สมัคร 1 คอร์สราคา 4,900 บาท สมัคร 3 คอร์สลดพิเศษ 60% จะเป็นราคา 9,800 บาท จากราคาเต็ม 23,600 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดนะครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สนใจ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @doctor_a หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ มาดู RCL นะครับ ผมบอกว่าดัชนีระวางตู้ถูกไหมครับ มันขึ้นมาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ย 4 เดือนจนถึงเดือนที่ 5 แล้วดูนะครับเนี่ยขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับนะแถวๆตรงนี้นะเห็นไหมครับเนี่ยแถวๆตรงนี้เห็นไหมขึ้นมาเรื่อยๆแล้วดูนี่นะครับ ถ้านับจากเส้นทางแยกกันเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหม4 เดือนจนถึงเดือนที่ 5 แล้วที่ถามว่า RCL เริ่มตอบสนองมาหรือยังนะครับ ดูนี่นะ RCL เริ่มมาขึ้น take off หนักๆจริงๆเนี่ยดูนี่นะ ตอนแรกมักจะเป็นอย่างนี้แหละ มักจะมาขึ้นที่หลังเนี่ยมักจะเนี่ยดูดิเห็นไหมมาขึ้นหนักๆจริงๆเนี่ยช่วงนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือเดือนตั้งแต่เดือน April May เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยที่เราคุยกันมาเนี่ยที่วางแผนกันมาเนี่ยขึ้นมาจากตรงเนี้ยถึงณวันนี้เนี่ย60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับในรอบนี้ ทีนี้ดู RCL ก่อนแล้วกัน ผมตีโซนไว้ให้แบบนี้จำได้ไหมครับ ตอนที่เราดูกันมาเนี่ยผมดูโซนนะ แต่ที่ผมอาจจะดูโซนย่อยให้ดูนะ ตอนนี้ RCL ขึ้นมาเยอะแล้ว ผมจะพยายามหาแนวรับก่อน แนวรับน่าจะอยู่ตรงแถวๆตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้ดูนะครับ ตรงนี้คือแนวรับนะตรงนี้คือแนวรับ นะเราเจอแนวรับแล้วนะครับเจอแนวรับแล้วเห็นไหมตรงนี้หล่นลงมาตรงนี้เห็นไหมเจอแท่งเทียนกลับตัวแต่ยังไม่ได้เกิด indicator กลับตัวแต่ถามว่าจุด cut อยู่ตรงไหนคือผมมองโซนตรงนี้นะครับ22 บาทนี่คือจุด cut ดังนั้นไม่ต้องไปคิดนะว่า RCL จะวิ่งขึ้นไปแค่ไหนไม่มีใครรู้ครับรู้อย่างเดียวว่าห้ามหลุดตรงนี้ถ้าหลุด22 บาทก็คือเสียทรงแล้วแล้วก็จบรอบแล้วแต่ถ้าไม่หลุดไม่มีปัญหาอะไรนะอันนี้ให้ดูก่อนตัวแรกเลยก็คือ RCL นะครับ อีกอันนึงที่ผมบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าค่าระวางตู้อย่างเงี้ยมันขึ้นมาแบบเนี้ยอย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะ หุ้นอีกอันนึงที่ข้างเคียงล่ะถ้าสมมติเราดูข้างเคียงล่ะถ้าจะดูตาม sentiment ตลาดนะก็คือตัวที่เป็นตัวขนส่ง ที่เกี่ยวกับทางเรือ นะถามว่าหุ้นอะไรหุ้นขนส่งที่มีผลต่อค่าระวางตู้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างเรียงลำดับตามเนี้ยนะครับซิโนโซนิกแล้วก็ไวส์นะครับอันนี้ ไม่แนะนำการลงทุนนะครับท่านไปทำการบ้านต่อเอาเองอย่างที่บอกนะอันนี้มันคือการขึ้นเวลาหุ้นแต่ละตัวเราดูว่า1หุ้นพื้นฐานอันที่2หุ้นเก็งกำไรอันที่3หุ้น corner หุ้นพื้นฐานคือหุ้นที่ขึ้นด้วยปัจจัยพื้นฐานหุ้นเก็งกำไรเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้บอกว่ามัน ได้ผลดีจากค่าระวางตู้ที่ขึ้นกำไรยังไม่มาจริงนะถ้ากำไรยังไม่มาราคาไปแล้วอันนี้เขาเรียกหุ้นเก็งกำไรเพราะฉะนั้นเราต้องดูแบบการเก็งกำไรนะการเก็งกำไรก็คือดูเทคนิคเข้าเร็วออกเร็วอย่าไปคิดอะไรมากนะครับเรียงตามลำดับตรงนี้ซิโนโซนิกแล้วก็ไวส์นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับทั้ง3ตัวนะครับเน้นย้ำไว้ก่อนว่าไม่แนะนำการลงทุนแต่เอากราฟมาดูกันนะครับเช่นอ่ะดูตัวนี้เป็นยังไงอ่ะซิโน Logistics อันนี้เห็นไหมครับเป็นขาลงเห็นไหมขาลงเราไม่ยุ่งเนี่ยขาลงเราไม่ยุ่งเนี่ยขาลงเนี้ยเราไม่ยุ่งขาลงเนี้ยเราไม่ยุ่งเห็นไหมถ้าเรามองใน time frame day นะ ทีนี้ปรากฏอ้าวเป็นไงครับ ขาลงเห็นไหมทำ lower low lower low เห็นยังเนี่ย lower low ดูง่ายๆเลยปรากฏอันนี้ครับเนี่ยยก low ยก high ขึ้นมาแล้ว ยก low ยก high เนี่ยอันนี้ทำแล้วยก low ยก high ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับหุ้น up trend เป็นไง ยก low ยก high ยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high เห็นไหมครับยก low ยก high ยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high นะครับ ดังนั้นตรงนี้ แนวรับอยู่ตรงนี้ต้องไม่หลุดตรงนี้เห็นไหมครับเพราะมันคือการยก low ยก high แบบนี้ถามว่าซิโนเป็นไงครับ จะกลับเป็นขาขึ้นหรือยังอ่ะลอง test break ดูหน่อยสิ เห็นไหมครับอันนี้คือจุด test break เนี่ย break จริง break หลอกปึ้งเห็นไหมตอนนี้เกิดสัญญาณ break ตัดแหละนะครับตัดแล้วแต่อย่างที่บอกครับตัดแล้วแปลว่ามีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมากกว่าลงแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นแน่ๆเห็นไหมเราถึงต้องมีการบริหารความเสี่ยงเอาไว้ไงเพราะฉะนั้นอันนี้ตามแผนนี้นะครับ ดูตัวที่2ดูตัว Sonic โซนิก เหมือนกันครับ เปิดกราฟมานะเปิดกราฟมาเราดูเทรนด์ก่อนเห็นไหมนี่เป็นเทรนด์ เทรนด์เป็นไงเนี่ยเห็นไหม ขาลง lower low lower low lower low เห็นไหมครับ lower low เราไม่ยุ่ง ปรากฏเห็นไหมครับ เกิดสัญญาณอะไรเกิดขึ้น เห็นยังเนี่ยสัญญาณ divergence เกิดขึ้นก็เห็นไหมเห็นไหมดูดิครับ เนี่ย หล่นลงมาหล่นลงมานะแต่ RSI ไม่ให้ลงแล้ว RSI บอกให้หมดแรงลงเห็นไหมอันนี้คือสัญญาณว่าอาจจะหยุดลงแล้วนะครับ อาจจะหยุดลง เพราะอาจจะหยุดลงอันนี้ที่ผมบอกบล็อก1อาจจะหยุดลง บล็อกที่2 downside จำกัดเห็นแบบนี้ครับ1 2 3 4 4 bottom อย่างเงี้ย downside จำกัดละ บล็อกที่ 3 คือการเกิดสัญญาณกลับตัวณวันนี้ยังไม่เกิดสัญญาณกลับตัวเห็นไหมครับ เราดูเป็น step step ไปก่อน อันที่ 1 ก่อน ขาลงเราไม่ยุ่ง พอบล็อกที่ 1 อาจจะหยุดลงต้องไปเตรียมตัวดูพื้นฐานแล้ว พอบล็อกที่2 downside จำกัดเนี่ยอยาก bet bet ไปแต่หลุดอย่างเงี้ยต้องออก บล็อกที่ 3 คือการเกิดสัญญาณกลับตัว สัญญาณกลับตัวก็ต้องยก low ยก high ขึ้นไปให้ได้ ยก low ยก high ขึ้นไปได้ณวันนี้ยังไม่กลับนะ อย่างน้อยต้องยกขึ้นไปแบบนี้ก่อน เพราะฉะนั้นแนวรับอย่างนี้จุด cut อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าหลุดออกณวันนี้คือการสะสมกรอบล่างนึกออกไหมครับ ต้องยก low ยก high ถึงจะมีโอกาส ยก low ยก high โอกาสมากขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ อันนี้เพราะโซนิกเราวางตามนี้นะครับ ถ้าลองมา test break ดูหน่อยสิ อันนี้สูตรเฉพาะคอร์สเทคนิคเราเท่านั้นนะครับนะ test break break จริง break หลอกนะครับ เราต้องเรียนกันอีกเยอะเลยในหุ้น turn around นะครับ อันนี้เริ่มตัดแล้วเห็นไหมครับ เรารู้สูตรเนี่ยแค่นี้ง่าย ๆเลยครับนะว่ากันที่เทคนิคอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ ในคอร์สเราเท่านั้นนะไม่ได้สอนที่อื่นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเนี่ยดูนะครับณวันนี้สร้างกรอบสะสมโซนล่างแต่ยังไม่ยก low ยก high ให้เห็นนะครับโซนิกก็ตามแผนนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งดู WICE WICE เป็นยังไงเห็นไหมครับ เปิดกราฟมาดูเทรนด์ก่อนเสมอเลยเห็นไหม เนี่ย lower low เห็นไหม lower low เราไม่ยุ่ง lower low เราไม่ยุ่ง เห็นไหมเกิดสัญญาณ divergence แล้วเหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับ divergence แล้ว downside จำกัดแล้ว แต่ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเห็นไหมครับ ถ้าจะมีสัญญาณกลับตัวก็ต้องเหมือนเดิมอะยก low ยก high ขึ้นไป ดังนั้นเห็นไหมครับ มองเหมือนเมื่อตัวเมื่อกี้เลยเนี่ย support อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยผมตีตามโซน แนว cut ต้องอยู่ตรงนี้ ถ้าจะมีโอกาสต้องยก low ยก high มีโอกาสมากขึ้นต้องยก low ยก high ขึ้นไปแบบนี้ test break ก่อน test break break จริง break หลอก ดู test break เห็นไหมเริ่มตัดอีกแล้ว เพราะฉะนั้น ไปทำตามระบบเราต่อว่า เราจะเลื่อน cut loss ขึ้นไปยังไง ตั้งวางไม้ยังไง อันนั้นรายละเอียดปลีกย่อยอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ